สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยเวลา 17:35 น.กับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์สิรินะคะและในวันนี้จะใช้กระดาษสามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานศิลปะค่ะ และกระดาษสาที่ใช้นะคะก็ควรจะเป็นชนิดที่มีความหนาค่ะเพื่อที่จะได้ซึมซับน้ำได้ด้วยนะคะส่วนวิทยากรในวันนี้นะคะก็คืออาจารย์โอภาสโชติพันธวานนท์ค่ะอาจารย์โอภาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กระดาษสานี่เอามาจากไหนคะหรือว่าผลิตที่ไหน
อันนี้เป็นทางเหนือครับ
ค่ะแล้วที่จะใช้ในวันนี้ใช้เทคนิคอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นเทคนิคสีอะคริลิกผสมกับสี oil pastel ครับ
ค่ะก็อาจจะใช้หลายสีชนิดรวมกันนะคะแล้วเนื้อหาล่ะคะ
ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวจากท้องทะเล โดยได้รับแรงบันดาลใจจากสีสันของใต้ท้องทะเล ซึ่งมีสีสันสวยสดใสครับ แล้วก็นำรูปทรงที่น่าสนใจมาประกอบกันเป็นงานครับ
อาจารย์โอภาสร่างแบบบนกระดาษเพื่อวางตำแหน่งองค์ประกอบของภาพ จากนั้นใช้ดินสอร่างภาพบนกระดาษสาตามแบบ โดยกำหนดให้ลายก้นหอยเป็นจุดเด่นของภาพ และวาดตัวปลาและหอยขนาดเล็กเสริมลงไป ก่อนตัดเส้นด้วยสีพาสเทลสีเข้ม
ผมชอบลายก้นหอย ซึ่งมันมีลักษณะม้วนเข้า แล้วก็เอามาสร้างลวดลาย เป็นรูปตัดด้านในของหอยฮะ แล้วก็มาทำเป็นน้ำหนัก แล้วก็เน้นให้เป็นรูปทรงที่ใหญ่ที่สุดเป็นตัวเอก แล้วก็เรื่องราวอื่นๆก็เป็นตัวรองลงมาฮะ
อาจารย์โอภาสใช้สีเขียวอ่อนลากเส้นไขว้กันไปมาที่ด้านซ้ายเพื่อสร้างลวดลายของริ้วน้ำ โดยกดเส้นให้คมและชัดเจน ก่อนวาดวงกลมขนาดต่างๆลงไปเพื่อเพิ่มสีสันด้วยสีเหลือง ชมพู ม่วง และฟ้า
วงกลมก็เหมือนกับชีวิตในทะเลพวกแพลงก์ตอนพวกอะไรเงี้ยเรามโนภาพเอาว่ามันเป็นจุดเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ล่องลอยตามสายน้ำครับ
ส่วนพื้นที่ด้านขวา อาจารย์โอภาสใช้สีเหลืองลากเส้นไขว้กันเช่นเดียวกับด้านซ้าย แต่ให้มีความถี่เกือบเต็มพื้นผิวกระดาษ จากนั้นอาจารย์โอภาสหันมาใช้พู่กันกลมลงสีอะคริลิกสีชมพูรอบวงกลมด้านซ้าย ก่อนระบายสีฟ้าทับลงไปในพื้นที่ส่วนที่เหลือจนเต็ม หลังจากระบายพื้นที่ด้านซ้ายแล้ว อาจารย์โอภาสจึงระบายสีเขียวทับลงไปที่ด้านขวาจนเต็ม แล้วระบายเปลือกหอยด้วยสีเหลือง ก่อนระบายองค์ประกอบที่เหลือด้วยสีสันสดใส อย่างสีแดง ชมพู และเขียว
ตรงนี้ก็เน้นเรื่องสีเป็นหลักให้สีรู้สึกสีแดงกับเขียวให้มันรู้สึกตัดกัน แล้วก็เกิดรูปทรงใหม่เป็นรูปทรงของตาอีกอันหนึ่งซึ่งจะเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็เป็นปะการังสีดำซึ่งมีรอยหักซึ่งเป็นสีแดง สีแดงฝั่งนี้ก็จะลิงก์กับ สัมพันธ์กับสีแดงตรงนี้เชื่อมโยงกันทางสายตา
ค่ะ
หลังจากปล่อยให้สีแห้ง อาจารย์โอภาสระบายสีพาสเทลสีชมพู แรงเงาเพิ่มน้ำหนัก พร้อมทั้งเน้นแสงให้ลายเส้นบนเปลือกหอยมีมิติมากขึ้น จากนั้นใช้สีเหลืองลากเส้นไขว้กันไปมา ทับลงไปในพื้นที่สีเขียวด้านขวา เพื่อสร้างพื้นผิวที่แตกต่างและน่าสนใจ แล้วใช้พู่กันแตะสีอะคริลิกสีเหลืองเติมจุดลงไป เพื่อให้ภาพมีความเคลื่อนไหว ก่อนระบายตัวปลาด้วยสีเหลืองและม่วง แล้วตกแต่งจุดสีต่างๆลงไปบนตัวปลาและหอย
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานชิ้นนี้ซึ่งเป็นงานแนวแฟนตาซีค่ะโดยใช้หอยมาเป็นจุดเด่นค่ะแต่อาจารย์โอภาสคะถ้าหากว่าจะเปลี่ยนไม่ใช้หอยเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆต้องทำยังไงล่ะคะ
ครับสมมติว่าถ้าเขียนเป็นรูปปลาก็ขยายรูปทรงของปลาให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เพิ่มเติม detail หรือรายละเอียดต่างๆใส่เข้าไปก็จะมีเรื่องราวมากขึ้นก็จะกลายเป็นจุดเด่นขึ้นมาครับ
ค่ะมี2ประเด็นค่ะก็คือเพิ่มขนาดให้มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปก็จะกลายเป็นจุดเด่นของภาพนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์โอภาสมากๆเลยขอบคุณมากค่ะอาจารย์
สำหรับการระบายสีอะคริลิกทับลงไปบนสีพาสเทลที่ร่างไว้ในชั้นแรก และยังให้สีพาสเทลปรากฏให้เห็น จะต้องผสมสีและน้ำให้เนื้อสีเหลวและใส คนเนื้อสีให้เข้ากัน โดยน้ำจะเป็นตัวช่วยให้สีอะคริลิกและสีพาสเทลแยกตัวออกจากกัน จนเห็นเส้นที่ลงไว้ชัดเจนกว่าการระบายด้วยสีที่ข้น หรือผสมน้ำน้อย เพราะสีที่หนืดเกินไปจะทับสีพาสเทลด้านล่างไว้ทำให้เห็นเส้นไม่ชัดเจน และน้ำยังสามารถซึมซับได้ดีบนกระดาษสาทำให้ภาพที่ได้มีพื้นผิวเพิ่มขึ้น สร้างความน่าสนใจให้กับภาพได้อีกด้วยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <laughs> พบกับผมอีกแล้วครับในวันนี้แม่รายการสอนศิลป์นี่ วันนี้มีคำถามอีกแล้วครับแม่เขาบอกว่าพญานาคเนี่ย โอ้โหอาจารย์พูดแล้วก็ดูแล้วตื่นเต้น ก็อยากจะถามนะว่าพญานาคเนี่ยกับพระพุทธเจ้า ก็คือพระปางนาคปรก พระปางนาคปรก คนถามเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบมาก เขาอยากจะรู้ที่มาที่ไปเป็นยังไงปางนาคปก นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างบอกไม่ใช่นักประวัติศาสตร์เป็นนักศิลปะ ดังนั้นเนี่ย ศิลปะ พระปางนาคปกเนี่ย เป็นมหายานกับหินยานผสมกันนะครับดังนั้นเนี่ยขอมน่าจะเป็นผู้เริ่มต้น ในการ แกะหินเป็นพระปางนาคปกปางนาคปกที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือที่ วัดทุ่งเสลี่ยมสุโขทัย ของวัดทุ่งเสลี่ยมเนี่ยที่สุโขทัยเนี่ยถือว่าเป็นของลพบุรีนะครับของลพบุรีแต่ว่าเป็นพระ ปางนาคปกลพบุรีที่สวยมาก เพราะเป็นไทยๆเอาละส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์ขอมดูไกลๆเป็นขอมแต่ว่าพอเข้าไปใกล้ๆปั๊บเราจะเห็นเส้นสาย หน้าพระพักตร์ไม่แข็งกระด้างเหมือนของขอมแต่ว่านิ่มนวล สวยงาม แล้วก็อ่อนหวานอ่อนโยนตัวพญานาคก็เหมือนกันเจ็ดเศียรที่โอ้สวยงามมากเส้นสวยนาคไม่ดุ แล้วทีนี้ถามว่านาคทำไมต้องปกงกหัว คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยสมัยที่เมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้เสร็จเรียบร้อยพระพุทธเจ้าไปเสวยวิมุตติสุขนะ ใกล้ๆกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ไปที่ใกล้สระน้ำบังเอิญฝนตกฝนตกหนักมากพระพุทธเจ้ากำลังเสวยวิมุตติสุขกำลังเพลิดเพลินเจริญใจสบายฝนก็ตกหนักพญานาคมุจลินขึ้นมาจากสระน้ำเห็นพระพุทธเจ้าเปียกฝนก็เลยมาขด ขดรอบพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วขดแบบนี้เลยขดตั้งแต่เท้าขึ้นมาเป็นขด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 ขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าเศียรพระพุทธเจ้าแค่นี้เอง แล้วก็นาคก็ปกอยู่ข้างบนเพื่อกันฝนกันลมกันทุกอย่างนี่แหละคือพระนาคปก แล้วทีนี้ เวลา ศิลปินสร้างเนี่ยสร้างอย่างนั้นไม่สวยไม่สวยก็เลยให้ขดแล้วนั่งบนบัลลังก์เหมือนนั่งบนบัลลังก์นั่งอยู่บนสวยกว่าเห็นไหมครับแต่ที่จริงแล้วคืออย่างนี้ ปกมิดนะครับนี่แหละที่มาของพระนาคปกของประเทศไทยเราถ้าจะดูอย่าลืมทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยสุดยอดเคยโดนขโมยมาทีแล้ว โอ้โหเรื่องวุ่นวายเลยขโมยแล้วได้กลับคืนมานะครับถ้าท่านไปสุโขทัยไปวัดทุ่งเสลี่ยมไปดูพระนาคปกที่ยิ่งใหญ่ยศงามที่สุดที่เป็นอิทธิพลของขอม เป็นศิลปะลพบุรีที่ยิ่งใหญ่สวัสดีครับวันนี้พอก่อน พบกันครับ
และกระดาษสาที่ใช้นะคะก็ควรจะเป็นชนิดที่มีความหนาสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าจะสามารถซึมซับ น้ำ อาจารย์คุณน้อยไปไหม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแม่โอ้โหเดี๋ยวเอาวาง มันไม่ถูก เป็นพระพุทธเจ้าแค่นี้ แล้วก็หน้าเขาปกอยู่บนเพื่อกันฝน